5, 4, 3, 2, 1.
ท่านประธานคะนี่เป็นรายงานงบประมาณคงเหลือประจำปีนี้ค่ะ
อืม แล้วพวกคุณจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรกันล่ะ
คือท่านประธานครับ คือผมอยากจะขอนำงบประมาณส่วนเนี้ยไปซื้อเครื่องจักรใหม่ให้กับโรงงานของเรา เนื่องจากว่าเครื่องจักรของเราที่มีอยู่อ่ะมันเก่ามากแล้วนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะท่านประธานเพราะว่าออเดอร์ของเรานะคะเยอะมากเลยค่ะแล้วเครื่องจักรเก่านะคะสภาพมันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
ก็ดีนะผมเห็นด้วย
ไม่ได้นะคะบอส
อ้าวแล้วเราจะทำไงกันล่ะเนี่ย
เราต้องนำงบประมาณส่วนนี้ไปจ่ายค่าเช่าสำนักงานก่อนนะคะบอส ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยเราจะไม่มีออฟฟิศในการบริหารงานทั้งหมดนะคะ
คือท่านประธานครับ การซื้อเครื่องจักรครั้งนี้สำคัญกับบริษัทเรามาก เพราะว่าถ้าหากเราผลิตสินค้าได้มากขึ้นและขายได้มากขึ้นรายได้ของบริษัทเราก็จะมากขึ้นด้วยนะครับท่านประธาน
แต่บอสคะ ถ้าเรานำเงินส่วนนี้ไปซื้อเครื่องจักรเราจะไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่าออฟฟิศในงวดนี้นะคะ
แต่ท่านประธานคะดิฉันคิดว่าบริษัทของเราไม่จำเป็นต้องมีสำนักงานก็ได้นะคะ ฉันเห็นพวกเธอนั่งทำตัวสวยๆแต่งหน้าอยู่ในห้องแอร์ไปวันๆไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
พวกฉันเรียนมาสูงอย่างงานของพวกฉันใช้สมองในการทำงานไม่ใช่ช่างอย่างพวกเธอที่มันต้องมานั่งตากแดดตากลมไปวัน
ฉันเป็นหัวหน้าช่างอย่างผู้หญิงก็สวยสิ
ๆใช่ฉันสวยสวยที่สุดอยู่แล้ว
หืมออหรอไม่เฮ้ยสวยตายแหละ
โถเถียงแค่นี้สำเนียงบ้านเกิดออกเลยนะ
แล้วไซส์ล่ะไม่ต้องมาทำเท้า
แกว่าฉันเหรอ
ใช่สิ
พวกคุณพอได้แล้ว เดี๋ยวผมขอเวลาไปคิดด้วยตัวเองแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะเรียกประชุมอีกที คุณช่วยเตรียมเอกสารให้ผมตอนบ่ายด้วยนะ
ได้เลยค่ะท่านประธาน
ไปได้แล้วทุกคน
ท่านประธานคะมีเอกสารต้องเซ็นค่ะ
อืม เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมทำให้
โอเคค่ะวางไว้ตรงนี้นะคะ
ขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อน
ค่ะ เฮ้ยเมื่อคืนได้ดูดาวเบี้ยวเดือนปะ
ไม่ดูอะ
ไม่ดู
ช่องอะไรวะ
โอ้ยช่องสามก็เชยอันนี้กำลังดังเจนนี่อ่ะ
อะไรอ่ะช่องสามดูช่องเจ็ดดีกว่าเดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรช่องเจ็ด
ไอซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ
เอาแต่
เออ
เฮ้ยจำมาแล้วจำมาแล้วจำมาแล้ว นักศึกษาเคารพ
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องรายจ่ายฝ่ายทุนกับรายจ่ายฝ่ายรายได้นะครับ ให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า ของมันซึ่งหน้าอะไรก็ไม่รู้นะ 190 ฮะ
190
หน้า190นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องรายจ่าย ซึ่ง รายจ่ายในการดำเนินธุรกิจเนี่ยจะมีรายจ่ายอยู่ด้วยกัน2ประเภทใหญ่ๆ คือรายจ่ายฝ่ายทุนกับรายจ่ายฝ่ายรายได้ รายจ่ายฝ่ายทุนก็คือการที่มีการจ่ายเงินไป สำหรับการได้ประโยชน์ แล้วประโยชน์นั้นมันเกินกว่า1ปีเนี่ยเราเรียกว่ารายจ่ายฝ่ายทุน คือถ้าจ่ายเงินไปแล้วได้ประโยชน์จากเงินที่จ่ายไปนะแล้วระยะเวลาของประโยชน์มันเกินกว่า1ปีเราเรียกว่ารายจ่ายฝ่ายทุน เช่นเวลาเราไปซื้อสินทรัพย์ถาวรมาใช้ในการดำเนินงานเนี่ยสินทรัพย์ถาวรนั้นมีอายุเกิน1ปีใช่ไหมครับ เมื่อมันเกิน1ปีใช้งานเกิน1ปีเงินดังกล่าวที่จ่ายไปสำหรับซื้อสินทรัพย์นั้นเรียกว่ารายจ่ายฝ่ายทุน ส่วนรายจ่ายฝ่ายรายได้นั้นก็เป็นเงินที่จ่ายไปแต่ว่าได้ประโยชน์ โดยประโยชน์ที่ได้รับนั้นมีระยะเวลาแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น มันให้ประโยชน์ภายในปีจะไม่ข้ามปี เมื่อให้ประโยชน์ภายในปีนั้นเท่านั้นก็เรียกว่ารายจ่ายฝ่ายรายได้ เช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมแซม ค่าเดินทางค่าน้ำมันค่าที่พักพวกนี้จ่ายเงินไปแล้วได้ประโยชน์ทันทีตอนนั้นใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ให้ประโยชน์เกินกว่า1ปีอ่ะมันให้ประโยชน์ในช่วงเวลานั้นอ่ะเราก็เลยเรียกว่ารายจ่ายฝ่ายรายได้นะ
อาจารย์คะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนหรือรายจ่ายฝ่ายรายได้เราจะมีวิธีการดูยังไงคะ
เราก็จะมีวิธีการดูเช่นเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันให้ประโยชน์เป็นยังไงบ้างเช่นถ้าเงินที่เราจ่ายไป มันทำให้ สินทรัพย์ มันมีอายุยาวนานขึ้น หรือจ่ายไปแล้วทำให้สินทรัพย์นั้น มันสร้างผลผลิตได้มากขึ้น หรือจ่ายไปแล้วทำให้มีผลผลิตที่มีคุณภาพ หรืออาจจะทำให้ลดต้นทุนในการผลิตคือมันก่อให้เกิดผลดีกับเรา ดีกว่าเดิมคือไม่ได้ดีเท่าเดิมนะมันจะต้องดีกว่าเดิมเงินที่จ่ายไปแล้วมันทำให้ เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยไอ้สินทรัพย์พวกนี้มันทำให้มันดีกว่าเดิมเราจะเรียกมันว่าเป็นรายจ่ายฝ่ายทุน ถ้ามันยังคงสภาพเดิมอยู่คือใช้งานได้เหมือนเดิม เราจะถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดหรือรายจ่ายฝ่ายรายได้
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดที่บ้านหนูเนี่ยค่ะต่อเติมออฟฟิศชั้นที่3เนี่ยค่ะอันนี้จะถือเป็นราย
คือที่บ้านมีสองชั้นใช่ไหม
ค่ะแล้วจะ
ที่บ้านมีสองชั้นอ่ะแล้วไง
ต่อเติมอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อเติมอีกชั้นหนึ่งทำไมไปต่อเติมครับ
จะเป็น ก็คือแบบอยากให้แบบ ต่อเติมห้องน้ำต่อเติมห้องเพิ่มอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือว่าอันเนี้ยจะถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนหรือรายจ่ายฝ่ายรายได้
มันก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ผมเพิ่งตอบ ค่าใช้จ่ายสำหรับการต่อเติมนั้นทำให้บ้านเธอ มีประสิทธิภาพมากขึ้นไหม
มีค่ะ
มีประสิทธิภาพมากขึ้นคือมีการใช้งานได้ดีกว่าเดิมมีอีกชั้นหนึ่งนะเก็บของ
ค่ะ
มีห้องน้ำด้วย
ค่ะ
เมื่อมันดีกว่าเดิมมันเข้าข้อใดข้อหนึ่งตามที่ผมว่ามันก็ต้องถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนอยู่แล้วถือเป็นสินทรัพย์ นะเงินที่จ่ายไปสำหรับต่อเติมชั้นที่3ถือเป็นสินทรัพย์เป็นรายจ่ายฝ่ายทุน
ค่ะแล้วส่วนที่เราต่อเติมเนี่ยค่ะต้องคิดค่าเสื่อมราคาหรือเปล่าคะ
ส่วนที่ต่อเติมเมื่อถือเป็นสินทรัพย์ และมันคืออาคารหรือว่า มันก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาตามอายุที่คิดว่ามันจะมีอายุเท่าไหร่ก็คำนวณค่าเสื่อมราคาไปตามอายุที่เราคาดการไว้ ใครมีอะไรจะถามไหมครับ
นี่ค่ะอาจารย์
มีด้วย
ก็ที่บ้านค่ะอาจารย์ เปลี่ยนหลังคาโรงรถใหม่ค่ะ
ที่บ้านเปลี่ยนหลังคาโรงรถใหม่ของเดิมเป็นอะไรครับ
เป็นกระเบื้องลำไรค่ะร้อนมาก
เป็นลำไรสีเขียวใช่ไหม
ค่ะ
ผมเคยไปจอดรถอยู่ในลานจอดรถแถวบางซื่อเป็นสำหรับผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้าเนี่ยนะเป็นลำไรสีเขียวนะ มันก็ ไปจอดมันก็ดีอ่ะดีกว่ามันไม่มีอะไรมาบังเลยมั้ยแต่ว่า มันก็จะมีช่วงที่ลำไรมันขาด และส่วนมากตรงลำไรขาดมันจะไม่มีรถไปจอด เขาจะไปจอดตรงที่มันมีลำไรกันแต่ถ้าเกิดผมไปช้าผมจะไม่มีตรงลำไรผมก็ต้องไปยอมจอดไอ้ตรงที่ลำไรขาด ซึ่งไอ้ลำไรพวกนี้มันก็ อะไรมันบังความร้อนได้นิดเดียวแล้วมันก็ขาดง่ายเลยผมเห็นว่าตอนหลังๆเนี่ยนะ พังหมดเลยแถวนั้น สรุปก็คือบ้านเธอเคยทำลำไรสำหรับเป็นลานจอดรถแล้วร้อนไหมจอด
ร้อนค่ะ
ร้อนอ่ะแล้วยังไงพอเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเป็นกระเบื้องแบบใช้กระเบื้องแบบมีฉนวนด้วยค่ะ
โอ้โหเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแบบมีฉนวนกันความร้อนด้วยอย่างนี้รถไปจอดก็ไม่ร้อนดิ
ค่ะ
จะถามว่าเงินที่จ่ายไปสำหรับทำกระเบื้องและมีฉนวนกันความร้อนด้วยเนี่ยที่จ่ายไปถือเป็น
เป็นค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนใช่ไหม ผมก็ถามย้อนกลับไป ไอ้การที่เธอทำกระเบื้องฉนวนกันความร้อนนั้นมันทำให้ที่จอดรถของเธอนั้น มันดีกว่าเดิมปะ มันดีคือมันไม่ร้อนเหมือนเดิม คุณภาพดีขึ้น อายุยาวนานขึ้นไหมคะ ยาวนานขึ้นจากลำไรมาเป็นกระเบื้องเมื่อมันยาวนานขึ้นแล้วมัน ไม่ร้อนเท่าเดิม คุณภาพดีขึ้นดังนั้นรายจ่ายดังกล่าวก็ต้องถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนถือเป็นสินทรัพย์เช่นกัน
ค่ะ
อ้าวใครมีอะไรครับ
มีครับอาจารย์
มี
ก็อย่างของผมคือรถผมเนี่ยขี่ลุยน้ำมาครับแล้วทีนี้เครื่องยนต์มันเกิดน็อก ผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่
อ้าวเหรอฮะ
ใช่แล้วคือเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายก็ประมาณ50,000 บาท แล้วอยากจะถามอาจารย์ว่าค่าใช้จ่ายในการที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนหรือรายจ่ายฝ่ายรายได้
แล้วไอ้แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนมันทำให้ รถมันวิ่งเร็วกว่าเดิมไหมหรือว่ามันทำให้รถมันมีการใช้งานได้นานกว่าเดิมไหมหรือมันมีอะไรที่มันดีขึ้นนานขึ้น
นานขึ้น ใช่ครับใช้ได้ดีขึ้นด้วย
เงินที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันทำให้รถ มันชาร์จไฟได้กระแสไฟแรงทำให้รถวิ่งได้เร็วขึ้นป่ะ
ด้วย
เร็วขึ้น และมีอายุการยาวนานของรถนานขึ้นด้วย
นานขึ้นด้วย
ถ้ามันทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมก็ต้องถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าผมว่าคุณเนี่ย ถามไม่เหมือนกับที่เคยถามนอกห้องนะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ใครมีอะไรครับ
ผมครับคือที่บ้านผมมีเครื่องจักรอยู่อ่ะแล้วมันเกิดชำรุดอะไรอย่างเงี้ยต้องการจะซ่อมแซมอะครับ จะเปลี่ยน
เงินที่จ่ายไปสำหรับค่าซ่อมแซมเครื่องจักร
ใช่ครับ
คือซ่อมเครื่องจักรมันพังใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องจ้างช่างมาซ่อมเงินที่จ่ายไปสำหรับจ้างช่างมาซ่อมนั้น ถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนหรือรายจ่ายฝ่ายรายได้ไหม
ครับ
มันทำให้เครื่องจักรดีขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้เครื่องจักรมีอายุยาวนานขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ ก็ไม่อีกลดต้นทุนไหม
ไม่
ก็ไม่มันคงใช้สภาพเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
แค่ตอนแรกมันเสียแล้วมันใช้ไม่ได้จ่ายเงินไปก็มันก็ยังคงสภาพใช้งานได้ตามปกติดังนั้นเงินดังกล่าวไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นเลยคือแค่เพียงใช้งานได้ตามปกติ ก็ต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดเป็นรายจ่ายฝ่ายรายได้
อาจารย์ครับผมขอถามนิดนึงครับแล้วถ้าอย่างสมมุติในอนาคตเนี่ยนะครับผมเป็นเจ้าของกิจการ แล้ว ผมต้องตัดสินใจเลือกที่จะจ่าย รายจ่ายฝ่ายทุนกับรายจ่ายฝ่ายรายได้เนี่ยครับผมควรจะเลือกจ่ายอย่างไหนก่อนดีในกรณีที่เงินผมเนี่ยมีอยู่จำกัดนะครับจ่ายเลือกจ่ายได้อย่างไรครับ ยกตัวอย่างก็เช่นแบบ ต้องการซื้อเครื่องจักรเพิ่มอย่างนี้เป็นรายจ่ายฝ่ายทุนถูกไหมครับอาจารย์แล้วก็แต่ว่าอีกอันหนึงก็คือต่อสัญญาเช่าสำนักงานอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยผมควรจะเลือกจ่ายอย่างไหนก่อนดีครับ
คือถ้าซื้อเครื่องจักรเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนเพราะว่าเครื่องจักรมีอายุเกิน1 ปี
ครับ
ส่วนสำหรับจ่ายค่าเช่า ถือเป็นรายจ่ายฝ่ายรายได้เพราะว่าประโยชน์มันก็คือปีต่อปีใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
คราวนี้จะเลือกจ่ายทางไหนดีผมก็ต้องถามก่อนว่า
ครับ
ตอนนี้ มีเครื่องจักรที่ใช้ผลิตสินค้าอยู่ไหม
มีครับอาจารย์
ยังมีอยู่
ใช่ครับ
แล้วทำไมอยากจะซื้อเครื่องจักรครับ
ก็อยากจะผลิตให้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าเกิดมันมี2เครื่องมันจะผลิตได้มากขึ้น
ใช่อยากให้แบบรายได้บริษัทมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือถ้าไม่มีก็ยังผลิตได้อยู่ใช่ไหมคราวนี้ไอ้ค่าเช่าที่ต้องจ่ายเนี่ยถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะได้เช่าต่อไปไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ดังนั้นก็ตอบได้เลยฮะว่าควรจะเอาเงินที่มีอยู่ก้อนนี้ไปจ่ายค่าเช่าดีกว่าเพราะว่าถ้า ไม่จ่ายค่าเช่าการผลิตอาจจะไม่ได้ผลิตเลย
ครับ
ซึ่ง เราจ่ายค่าเช่าแล้วไอ้เครื่องจักรที่เราไม่ได้ซื้อใหม่เรายังคงใช้เครื่องเก่าไว้อยู่แม้จะผลิต ได้เท่าเดิมแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังผลิตได้เหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมดังนั้นเราควรจะต้อง
ครับ
เลือกการตัดสินใจ ที่ให้ธุรกิจของเราดำเนินต่อไปก่อนแล้วพอมีเงินค่อยไปซื้อเครื่องจักรมาผลิตใหม่เพราะเงินมันถูกจำกัดนะเราต้องทำอะไรที่มันเฉพาะหน้าก่อน
ครับ
อ่ะใครมีอะไรถามไหมครับ ไม่มีแล้วแต่ผมติดใจกับสลันอยู่นะ <laughs> ไม่มีแล้วก็คงพอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้
ครับ นักศึกษาเคารพ
สวัสดีครับ
เฮ้ยฝันเหรอฝันเหรอเมื่อกี้
ฮัลโหล ว่าไง อ๋อ ผมรู้แล้วว่าผมควรทำยังไงดี เรียกทุกคนประชุมเดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะผมได้ข้อสรุปแล้ว งบประมาณปีนี้ที่เหลือเนี่ยเราต้องนำไปจ่ายค่าเช่าสำนักงานก่อน นะแล้วปีถัดไปเนี่ยเราจะซื้อเครื่องจักรเป็นอย่างแรกเลย
ถ้าท่านประธานเห็นตามนั้นทางฝ่ายผมก็ไม่ขอคัดค้านครับ
ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ
อืมดีแล้วงั้นพวกเธอก็ไปจัดการให้เรียบร้อยนะ
โอเคค่ะบอส
ฝากด้วย
ตีตื่นได้แล้วเฮ้ยไปเรียน
หน่งปลุกกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเรียนอะไรวะ
บัญชีไงจะไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเช็คชื่อแล้วมัวแต่ละเมอประชุมอะไรของมึงอยู่ไม่รู้เนี่ยไปเรียนได้แล้วเร็ว
เอา กูละเมอด้วยเหรอ
เออดิไป
ประธาน ถ้าเราไม่เอาไปจ่าย
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้